ที่เจอ
อืม
ครับอันนี้คือเห็ดเผาะที่คือโสมชบา
เดี๋ยวรอยเลยน้ำมันหมูน้ำมันพืชเนี่ยน้ำมันหมู
อืม สวัสดีครับวันนี้นะครับเรา ก็มาสำรวจธรรมชาติอีกแล้ว มากับลุงเตี้ยงกับ หลานเจมส์เนี่ยเนาะ
เกี่ยวกับเกม
ลุงหลานพาทัวร์ พาลุยเออ
เดี๋ยว
ตอนอย่างเอานอล่ะ
หนึ่งล่างครับ หนึ่งล่าง เนี่ยเตรียม นักวิชาการนั้น นั่นแหละเนี่ย
นอกอะ
นอ ระวัง ระวัง
นออกนี่มันตามแม่บ้านเนี่ย
สองถุงอ่ะ ง่ายอ่ะ
นะพันไม้นะที่เจอ
อืม
ถ้าจำไม่ผิดว่าดอกข้าวพรรษาข้าวพรรษา
เรื่องมาฮอ
ช่วงหน้าฝนเนี่ยเนาะ เลยตั้งชื่อว่าเป็นดอกข้าวพรรษาข้าวพรรษา เจอเนี่ยนี่ก็มี นี่ดอกเหลือง
นี่
นี่นะอันนี้อุปกรณ์นะครับ
อันก็ไฟหลัง
ในการเข้าป่าเนาะ
การเดินป่า
เนี่ย ยากันยุง
เราต้อง <laughs> เราต้องมี
<laughs> แบบพกพาครับนี่ เราที่จุดยากันยุงแบบพกพา
เดี๋ยวทุกครั้ง
พอหลานเจมส์ยอมไฟลวกมือลุงอ่ะ
เรียบร้อยเลยเนาะ แต่ไปอยากโดนยุงครบต้องตัวก้นลุงแน่ แล้วก็ปิดผนึก นะ
อยากโปรโมทสินค้านะครับติดต่อได้เด้อ
<laughs>
<laughs>
ลาซาด้า เรียบร้อย ยุงใจโคตรใจไปละฟังห้อง
เรามาเจอพืชที่สามารถทานได้นะครับเนาะ ทานกับซุปหน่อไม้ นี่ขิงเตาเนาะ ถ้าภาษากลางก็เรียกว่าขิงนายพรานนะ เป็นพืชตระกูลเป็นพืชตระกูล ข่าขิง พืชมีหัว
เอาละ
ป่า
หลานหลานเจียนป้าเฮ็ดละ
ไหนไหนไหน
เฮ็ดอย่างโห
เห็ดอลูมิไลท์
เออรู้ไม่ได้
โอ
ฮะเห็ดพิษ
้ เห็ดโคนเหรอ
ใช่ ดีจริงก็เจม
เห็ดด่าง
น่าจะดีเนาะ เห็ดญาติพี่น้องมาหลาย
อืม อันนี้หลานเจมส์เดี๋ยวเห็ด พี่น้องมาหลายขึ้นกันกินแล้ว
หลานเจ๊เฮ็ดเบื่อไปเก่งเจ้า
เฮ้ ย
นี่นักเลยนะ
อันนี้ก็เห็ดอีกตัวหนึ่งเนาะ มันใช่เห็ดเผาะกะ
ไม่ใช่ครับ
มันใช่เนาะ
เห็ดอะไรไม่รู้เห็ดอะไรไม่ไร
เนี่ย
กินได้แต่ตายเร็ว กินได้แต่ตายเร็ว
โอ้นักขนาดเนาะ
เห็ดกินได้อย่าได้เป็นพระเอกพ่อเฮ้ย
ลืม เนี่ยลุงหลานพาเพลินกำลังเคียงกันอยู่
อ่าเกี่ยงกันแล้วเกี่ยงกันอยู่มาละเจอละหนึ่งแก่นนี่
เคียงกันอยู่นี่ สองแก่นสามแก่นสี่แก่น
สองแก่นสามแก่นสี่แก่นเนี่ยดู
เจอแล้ว
อ่าเจ๊มาละเจ๊มานี่เลยเดี๋ยว
มาเก็บเก็บ
นี่ ไหนแก่น เห็ดถอบแก่
วิจัยเห็ดครับวันนี้เดี๋ยวเจอเห็ดถอบก่อนละตอนนี้
แล้ว
โอ้เก่งแต่
ต้องลองดูนะ
ครับอันนี้คือเห็ดเผาะที่แก่แล้วก็ ปล่อยสปอร์แล้วเนาะเนี่ยฮะ เอาปูดออกมาเนาะก็ปล่อยสปอร์แบบนี้เนาะ เปลือกแข็งๆก็แตกออกมาเหมือนกลีบกุหลาบเนาะ นะฮะ ออกมาเหมือนกลีบดอกไม้นะเนาะ เพื่อขยายพันธุ์ต่อไป
ต้องไว้ ที่ไรที่ที่ไร ที่เห็น
ร่องรอยอีเห็น
มูลอีเห็น
นี่
กิน
กินผลไม้เนาะ
กินผลไม้สีเหลืองๆขี้ลายลายขี้เห็นขี้เหม็นเหม็น
สีเหลืองผลไม้มัน กี่คน
ขี้ขนขี้มันมนขี้กระต่าย
เสียงนกกระรางหัวงอกครับ อืม อันนี้ไม่แน่ใจนะครับว่าเป็นชะมดต้นหรือเปล่าหรือว่าสมคนเนาะ
สมไพรอ่ะ
สมไพร
สมไพรหรือสมไพร
นะ เป็นสมเนาะ
สมคนหรือสมไพร
อืม
สมชบามันชื่ออันเดียวกัน
เดี๋ยวเดี๋ยว
ชบาสมไพรสมคน หัวนี่ใช่ไหม
อันนี้
หัว
ทำวิจัยนะครับ
หัวนี่เงา
นี่คือโสมคนหรือโสมชบา
ชบา สมไทย มีแต่สมุนไพร
ที่เราไปเจอตะกี้เนาะที่เขาว่าเป็นอะไรอย่างก็
ที่ต้นใหญ่
ต้นใหญ่เนาะ
ตอนแรกเขาว่าชะมดต้นคล้ายๆชะมดต้นแต่พอใบมันมันมันผสม
ชะมดต้น อืม ครับพอใบแล้วมันเป็นโสมเนาะโสมชบา
ปลูกไว้ที่เดิมเนาะ
ปลูกไว้ที่เดิมนะครับเนาะมันเป็น
เป็นพืชล้มลุก
พืช ล้มลุก พืชมีหัว
พืชหัว
นะเนาะ โอเคเรียบร้อยนะครับไป เดินทางกลับ
เยอะอะไรนี้
และนี่คือ เถาของมันเหลี่ยมเนาะคนดอยมันอยู่หูจักกัน เนาะกระลงกระเลียงเนี่ย เอาเสาะนี่กันต้มมีไหน ของมีลูกนี่ มันจะเป็นพืชมีหัวเนาะนี่นะครับ นะดูปรับแสงกัน เออนี่ นะ พืชมีหัวนะมันอยู่ลึกๆว่าจะขุดให้ดูเนาะ เป็นมันเหลี่ยมนะครับ ใบมันจะเป็นอีเนาะ อ่าใบจะเป็นงี้นะครับผมมันเหลี่ยมนะ เข้าป่าไปมีอย่างกินคุดกินได้เด้อไปแล้ว นี่นะครับเราเจอเห็ดแดงเนาะ เห็ดกาบหมาก นะ เนาะสีมันเป็นอย่างนี้ กินได้นะทานได้นะครับเนี่ย เห็ดกาบหมากเป็นเห็ดแดง
เอียงข้างให้อยู่ อยากออกสื่อวะยังได้ต้องออกวะ มาอยู่กับเอสนี่จะเป็นได้ออกละ เอสเอสอันนักสื่อคนไหน
กำลังตรวจสอบพันไม้นะครับ
แล้วตัวโลกเนี่ย
เป็นหอมว่าอย่างครับ
หนอนตายยาก
หนอนตายหยาบ นี่เป็นยารักษา
ทำ ถ้าเป็นภาษาเมืองบ้านเฮาเฮาโป้งมดงาม
อ๋อโป้งมดงามนี่เนาะ
ขูดขูดขูดเอา เอาหากมันไปตำแล้วก็ผสมกับน้ำมัน น้ำมันหมูน้ำมันพืชเนี่ยน้ำมันหมู
อืม
ไปใส่ให้มดงามมดงามกินตายหมดเลย
อืม อ๋อ เป็นยาฆ่ามดงาม
ยาฆ่ามดงาม
มดดำเนี่ย
แต่ เพิ่นเพิ่นจ้างเอาไปสกัดเป็นเป็นยาต่อต้านต้านมะเร็ง
อ๋อสกัดเป็นยาต่อต้านมะเร็งได้นะครับ เอาความกำครับชื่อ ชื่ออย่างก็
หนอนตายอยาก
หนอนตายหยาบ
หนอนตายอยาก
อ๋อ
อดอยากมันหนอนตายอยาก
หนอนตายหยาบ
โป้งมดงามได้
หนอนตายหยาก
มันจะมีอยู่สองชนิดมีอยู่สองประเภทนะอันนี้มันเป็นชนิดถ้าไปในป่าดาวความสูงหรือนี่มันจะเป็นหนอนตายอยากใหญ่
กดอยาก อ๋อนี่เป็นหนอนตายหยาบ
น้อย
เล็ก ถ้าอยู่ระดับสูงกว่านี้ก็จะ หนอนตายหยาบ ใหญ่
อ่ามันจะเดี๋ยววันหน้าถ้าเข้าป่าเล็กๆดีจะบอก อันนั้นจะเป็น
หนอนตายหยากเนาะ
แต่ใกล้ๆยอดดอยของจะมีเป็นแบบพุ่มใหญ่เลย
ครับ
มันจะเป็นอันนี้จะเป็นแบบพวงน้อยๆหัวน้อยๆ
อ่าตอนนี้นะครับเราก็ออกจากป่าแล้ว ตอนนี้เราก็ออกจากป่าเรียบร้อยนะครับวันนี้ มีการสำรวจป่าเนาะ สำรวจ พันไม้ พันเห็ดเนาะ มัสลุมวิทยาของเราวันนี้นะ จบแล้วเนาะเดี๋ยวหาทางไปก่อน นะ เป็นลมทรายแน่เบ้ย <laughs> ขอขอบคุณครับที่รับชมนะครับขอบคุณครับไปก่อนเด้อ บ๊ายบายเสาะลมทรายกัน